พี่ รุ่นนี้เป็นชุดเดทนะคะ พี่เป็นชุดเดทนะลูกค้า ลูกไม้ด้านหน้าเนื้อนิ่มค่ะ พี่งานสวยมากๆดูเนื้อลูกไม้นะ แล้วก็ชายอัดพีชให้อย่างดีนะคะ พี่ชายลูกไม้สวยมากๆค่ะ ซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดี แล้วก็ลูกไม้เป็นเกล็ดไขส่งนะเนื้อนิ่มนะคะ ด้านหลังค่ะพี่เป็นผ้ายืดวูลเวฟผ้ามีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวซักไม่ต้องรีดใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยและชายอัดพีชให้อย่างดีนะคะ พี่รุ่นนี้นะคะ พี่งานเป็นคอกลมแบบนี้นะลูกค้าแขนใหญ่ใส่สบายนะคะ งานเป็นของสาวอวบนะ ตัวนี้นะคะพี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วค่ะ พี่ความยาวอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นิ้วลูกค้าแนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะ รุ่นนี้ลายสวยมากๆค่ะพี่บอกเลยลูกค้างานแบบใส่สบายมากๆผ้าดีนะคะ พี่งานเป็นเกรดขายส่งให้พี่แค่ สองสี่เก้า พอลูกค้า เอาไปแค่ สองสี่เก้า ลูกไม้กับกับงานลูกไม้เนื้อนี้นะลูกค้างานสวยมากๆค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีเทางานมีสองสีนะลูกค้าสีนี้ขอเรียกสีเทานะคะ พี่ขอคนเข้าใจแสงนะลูกค้าเราไลฟ์อยู่หน้ากล้องนะคะ พี่แสงมันจะกระทบสีอาจจะอ่อนกว่าเข้มกว่านิดนึงขอคนรับได้นะ ลูกค้าสีนี้นะคะเรียกสีเทานะคะ พี่และสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีส้มอิฐค่ะ พี่มีสองสีนะงานสวยมากๆค่ะ อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาว สี่สิบเอ็ด นิ้ว ให้พี่แค่ สองสี่เก้า เท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งค่ะพี่ ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายนะคะ พี่ราคาพิเศษเป็นแบบพร้อมโอนค่ะจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นชุดเดทผ้ายืดวูลเวฟนะพี่ชายอัดพีชให้อย่างดีลูกไม้ด้านหน้าเนื้อนิ่มซับในเนื้อหนาให้อย่างดีนะคะ พี่งานเป็นเกรดขายส่งมีซับในด้านหน้าด้านหลังไม่มีซับในนะคะ พี่ให้พี่แค่ สองสี่เก้า เท่านั้นค่ะ สีส้มอิฐนะคะ พี่และสีนี้จะเป็นสีเทาค่ะ พี่งานสวยมากๆค่ะ พี่ รุ่นนี้เป็นชุดเดทนะคะ พี่เป็นชุดเดทนะลูกค้า ลูกไม้ด้านหน้าเนื้อนิ่มค่ะ พี่งานสวยมากๆดูเนื้อลูกไม้นะ แล้วก็ชายอัดพีชให้อย่างดีนะคะ พี่ชายลูกไม้สวยมากๆค่ะ ซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดี แล้วก็ลูกไม้เป็นเกล็ดไขส่งนะเนื้อนิ่มนะคะ ด้านหลังค่ะพี่เป็นผ้ายืดวูลเวฟผ้ามีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวซักไม่ต้องรีดใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยและชายอัดพีชให้อย่างดีนะคะ พี่รุ่นนี้นะคะ พี่งานเป็นคอกลมแบบนี้นะลูกค้าแขนใหญ่ใส่สบายนะคะ งานเป็นของสาวอวบนะ ตัวนี้นะคะพี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วค่ะ พี่ความยาวอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นิ้วลูกค้าแนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะ รุ่นนี้ลายสวยมากๆค่ะพี่บอกเลยลูกค้างานแบบใส่สบายมากๆผ้าดีนะคะ พี่งานเป็นเกรดขายส่งให้พี่แค่ สองสี่เก้า พอลูกค้า เอาไปแค่ สองสี่เก้า ลูกไม้กับกับงานลูกไม้เนื้อนี้นะลูกค้างานสวยมากๆค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีเทางานมีสองสีนะลูกค้าสีนี้ขอเรียกสีเทานะคะ พี่ขอคนเข้าใจแสงนะลูกค้าเราไลฟ์อยู่หน้ากล้องนะคะ พี่แสงมันจะกระทบสีอาจจะอ่อนกว่าเข้มกว่านิดนึงขอคนรับได้นะ ลูกค้าสีนี้นะคะเรียกสีเทานะคะ พี่และสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีส้มอิฐค่ะ พี่มีสองสีนะงานสวยมากๆค่ะ อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาว สี่สิบเอ็ด นิ้ว ให้พี่แค่ สอ องสี่เก้า เท่านั้นค่ะพี่ ค่าส่งค่ะพี่ ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายนะคะพี่ราคาพิเศษเป็นแบบพร้อมโอนค่ะจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะพี่รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสผ้ายืดวูลเวฟนะพี่ชายอัดพีทให้อย่างดีลูกไม้ด้านหน้าเนื้อนิ่มซับในเนื้อหนาให้อย่างดีนะคะพี่งานเป็นเกรดขายส่งมีซับในด้านหน้าด้านหลังไม่มีซับในนะคะพี่ให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นค่ะสีส้มอิฐนะคะพี่และสีนี้จะเป็นสีเทาค่ะพี่งานสวยมากๆค่ะ